สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับ วันนี้ฮะจะนำเคล็ดลับวิธีการในการค้นหาแอปพลิเคชันที่เคยดาวน์โหลดมาใช้ใน App Store ครับผมนั่นก็หมายความว่าใครที่ใช้ iPad iPhone ต่างๆ เคยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบางตัวมาแล้ว ลบออกไปแล้ววันนี้ค้นหาไม่เจอว่าเอ๊ะแอปพลิเคชันตัวนั้นมันชื่ออะไรมันอยู่ที่ไหน มาดูวิธีการค้นหาและดาวน์โหลดกลับมาอีกครั้งกับแอปพลิเคชันนั้นครับ
วิธีการไม่มีอะไรยากครับผมเปิด App Store ในมือถือ iPhone ของคุณผู้ชมขึ้นมาครับ จากนั้นก็แตะรูปโปรไฟล์ของเราที่อยู่มุมขวาด้านบนได้เลยครับ หลังจากนั้นฮะมาเลือกคำว่าสินค้าที่ซื้อแล้วครับนี่ฮะแตะเข้าไปสินค้าที่ซื้อแล้ว ในหมวดข้างบนครับเราจะเจอคำว่าทั้งหมดกับไม่ได้อยู่ใน iPhone เครื่องนี้คำว่าทั้งหมดก็หมายความว่าทุกแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับผมเราก็สามารถที่จะค้นหาได้ครับผมตัวที่เราเคยดาวน์โหลดมาแล้วตัวที่ยังมีอยู่ครับผมไอตัวที่เราเคยดาวน์โหลดมาแล้ว ในฝั่งขวาจะเป็นสัญลักษณ์รูปเมฆและก็มีตัวเครื่องมือชี้ลงครับผมตรงนี้ก็จะอยู่นี่เนาะอันนี้หมายความว่าเป็นแอปพลิเคชันที่เราเคยดาวน์โหลดมาแล้วในมือถือเครื่องนี้นะครับใน iPhone เครื่องนี้ แต่ในส่วนของคำว่าไม่ได้อยู่ใน iPhone เครื่องนี้ เมื่อเราแตะเข้าไปดูครับมันหมายความว่ามันเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราเคยดาวน์โหลด ด้วยการใช้บัญชี Apple ID ครับผมเราอาจจะเคยมี iPad เคยมี iPod เคยมี iPhone ของเครื่องต่างๆ ที่ใช้บัญชี Apple ID เดียวกันตรงนี้ครับผมมันก็จะเก็บมาให้อยู่ในฝั่งขวา เช่นเรากำลังหาอยู่เนาะบางตัวแอปพลิเคชันเราซื้อแบบนี้ครับเราก็เคยซื้อเคยใช้ในตัวอื่นครับเราก็สามารถจะกลับมาดาวน์โหลดได้อีกครั้งในมือถือเครื่องนี้ครับหรือจะดูที่มันเคยดาวน์โหลด หรือดาวน์โหลดมาแล้วในเครื่องนี้ ก็ดูคำว่าทั้งหมดตรงนี้เองครับคุณผู้ชมฮะง่ายมากเลยใช่ไหม
อย่าลืมกด subscribe ติดตามสาระดีๆ จากเราได้เป็นประจำทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ